สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรโอกาสความรักครั้งใหม่ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณ หรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่เราไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมในช่วงนี้ก็ได้ หรือการที่มีการที่ในศาสนาที่คุณนับถือนะครับ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริง ความชัดเจน ความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า หรือมีพลังงานการที่ยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป ในปัจจุบันของคุณมีพลังงานไพ่สามไม้เท้าการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของเราเอง เป็นการขยับขยายในหน้าที่ต่างๆของคุณเป็นความหวังถึงอนาคต ในสิ่งที่คุณวางแบบแผนในปัจจุบันของคุณจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีการ active ในเรื่องการงานของคุณนะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ทำเต็มที่นะเอาใจใส่เต็มที่หรือมีพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะทุ่มเทในเรื่องความรักเต็มที่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความหลอกลวง ความไม่จริงใจ ความไม่ซื่อสัตย์กับอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีพลังงานของไพ่คนที่เจ้าชู้คนที่หลอกลวง คนที่ไม่ได้ชัดเจนกับคุณก็ได้กับอดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกไม่ได้ทำไมยังถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาดูแลเขาห่วงใยเขานะมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคนอดีตที่ผ่านมาอยากหวนกลับอยากหวนคืนกลับในความรักในความสัมพันธ์ มันเหมือนมีพลังงานการที่คนอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ลืมคุณไม่ได้ในตอนนี้ก็ได้ ในวันที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขามีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญคนที่มีความ support หรือการที่คุณห่วงใยเขา support ในเรื่องการเงินระหว่างคุณและเขาก็ได้นะมีไพ่พลังงานไพ่ ใน The World นะครับการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดคุณเป็นคนที่หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองเป็นพลังงานคนที่เกิดวันเสาร์หรือคนที่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้มีพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นหรือมีพลังงานการที่มีคนที่คุ้นเคยหรือคุณกับเขาอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานขอพรร่วมกันมาคนที่เคยสัญญาคนที่เคยผูกพันคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจากอดีตชาติก็ได้นะที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์6เหรียญเป็นพลังงานการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือมีพลังงานไพ่ผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคุณอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่มีคนจากอดีตของคุณกำลังที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะมีพลังงานไพ่ความมั่นคงความมั่งคั่งในตัวของคุณเองการที่มีมรดกทรัพย์สินความคงอยู่ในตัวของคุณนะอาจจะมีการที่ได้รับมรดกในช่วงนี้ของคุณนะครับมีพลังงานไพ่เจอหน้าผลลัพธ์ของการกระทำช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวความสุขความสมหวังความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ พลังงานของไพ่เซลติคอสนะครับโอกาสความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างนะสำหรับบางท่านนะที่จะเป็นพลังงานไพ่การที่เราอยู่เป็นโสดอาจจะได้พบเจอกับคู่คนที่เข้ามาเหมือนผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันหรือการที่ไปพบเจอกันในระหว่างการเดินทางก็ได้นะหรือการที่มีความผูกพันนะมีคนที่จะเข้ามาชัดเจนมีคนที่รอคอยคุณอยู่มีคนที่เฝ้ารอหรือการที่เราไปคุยงานดีลงานพบปะสังสรรค์ผู้คนก็ได้นะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความ support หรือมีฐานะทางด้านการเงินในตัวของเขาเองนะครับมีพลังงานไพ่ความเก่งความขยันความตั้งใจมีอะไรที่คล้ายๆกับคุณอาจจะเป็นการที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะที่เก่งนะอาจจะการที่ทำงานมีแนวคิดเดียวกันมีความหวังเดียวกันมีความผูกพันมีความผูกมัดสำหรับบางท่านที่รอคนเก่าอยู่มีอดีตที่ผ่านมามีคนที่อยากหวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนนะเหมือนในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้เขากลับมาคิดและทบทวนในตัวเขาเองมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำบทเรียนที่เจ็บปวดที่ในวันนั้นที่ไม่เคยแคร์ที่ไม่เคยสนใจในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กลับมาสำนึกผิดในตัวของเขาเองนะอยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ มีไพ่ของ Page of Wands การเริ่มต้นหรือการทักทาย การติดต่อจากคนแดนไกลนะ มีไพ่ของ Judgment เป็นไพ่ของผลการกระทำมีพลังงานของไพ่ Judgment กับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่ยังผูกมัด มีคนที่ยังผูกพัน มีคนที่ยังไม่หมดผลวิบากกรรม ร่วมกันนะด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเรียนรู้ถึงความคิดของเขา ความรู้สึกของเขาจิตใจของเขา คุณรู้ถึงทุกๆอย่างในการกระทำของเขานะ มีพลังงานไพ่สองไม้เท้าการจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ มีคนที่ไปจับได้หรือการโป๊ะแตกในความรักในความสัมพันธ์ หรือการที่ในตอนนี้สิ่งที่ แตกหักพังไปแล้ว มันก็การกลับมาเหมือนดังเดิมนะ มีพลังงานไพ่ในคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาทำให้ทุกๆอย่าง เป็นเหมือนเดิมในวันนั้นที่เราได้พบเจอกัน ในวันนั้นที่เราได้วางแบบแผนและวางเป้าหมายด้วยการมีพลังงานไพ่ Page of Cups มีไพ่ของ Page of Pentacles นะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ เป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางทหารตำรวจได้มีพลังงานไพ่ Devil ความหงุดหงิดความว้าวุ่นมีคนที่ขาดคุณไม่ได้ มีคนที่คิดถึงคุณหนักมากก็ได้นะ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่แอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ ในวันที่อยู่ด้วยกันกับไม่เคยเห็นคุณค่าในวันที่เราจากมาหรือในวันที่เราไม่หันมองย้อนกลับไปในอดีต มีคนที่เสียใจ มีคนที่เสียดาย มีคนที่อยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณเป็นเหมือนเดิม หรือการที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้ว มีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่คนที่เคยมองถึงอนาคตวางแบบแผนไปด้วยกัน7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอย The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ห้วงแห่งความรักมีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นการที่คนอดีตกลับเข้ามา take care คอยเอาใจใส่อยากติดต่อพูดคุยสื่อสารมีคนที่รักคุณมากมีคนที่ตื่นรู้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความชัดเจนความเท่าเทียมความจริงใจนะมีไพ่ของในวันที่พลัดพรากกันมีคนที่รู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงความพลัดพรากเป็นยังไงความเศร้าความเสียใจเป็นเช่นไรในวันเวลาที่ไม่มีคุณนะสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่คุณกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่คุณกับเขามาพบเจอกันมาคอยเกื้อหนุนต่างฝ่ายต่างแคร์กับความรู้สึกต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในความรู้สึกระหว่างคุณและเขาก็ได้เหมือนคุณกับเขาเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาน่ามีความจริงมีความชัดเจนหรือบางท่านอาจจะมีคนอดีตที่เคยจบไปอยากวนย้อนกลับมาเป็นคู่คนที่เคยร่วมทุกข์คนที่เคยร่วมสุขด้วยกันคนที่ในวันที่ทุกข์เราก็สุขด้วยกันในวันที่สุขเราก็สุขด้วยกันในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจ ของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือความทุ่มเทความพยายาม ความเอาใจใส่ ในตอนนี้จะมีคนที่วนกลับหวนคืน เขาจะกลับเข้ามาพยายาม ทำเพื่อคุณนะครับ ของชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรนะ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับ ว่าโอกาสความรักครั้งใหม่เป็นเช่นไรบ้างนะ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับ มีไพ่ของ7ถ้วย 7ถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความฝันความหวัง หรือมีคนที่เข้ามาร่วมความฝันและความหวังที่มีกับคุณก็ได้นะ คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะครับ มีพลังงานไพ่การ move on หรือคนคนนี้เคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาสำหรับบางท่านอาจจะ move on ออกมาจากความรักจากความสัมพันธ์ กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น The Fool เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่ความเป็นอิสระ ความสุขที่ได้อยู่กับตัวของเราเอง หรือมีการพบเจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานบันเทิงงานอิสระงานฟรีแลนซ์ได้ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็ง ความพยายาม คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองสูง คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับความเป็นจริง ในทุกเรื่องของคุณนะ มีพลังงานไพ่การเดินหันหลัง หรือการเดินถอยห่างออกจากใครสักคนหนึ่ง The Temperance นะ มีพลังงานไพ่ความผูกพัน ความผูกมัด หรือมีการที่ ในระหว่างเดินทางอาจจะได้พบเจอกับคนคนนี้ที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นการช่วยเหลือหรือการที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันอาจจะพบเจอกันในสายโซเชียลในสายออนไลน์ บางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังอาจที่จะต้องเช็คสถานะดีๆนะ เพราะมีพลังงานไพ่เดวิลเข้ามา แต่คุณเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ว่าเขาเข้ามาหวังผลประโยชน์ในตัวของคุณหรือการที่ในความจริงใจในความชัดเจนในความเท่าเทียมซึ่งกันและกัน The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่รอคอยและแก้ไขรอคอยคนคนหนึ่งกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาซึ่งกันและกันอยู่ครับมีพลังงานไพ่เด็ก Knight of Pentacles ในความนิ่งของคุณคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการลงทุนหรือความเสี่ยงก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเนี้ยคุณได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วมีไพ่ของ7ไม้เท้าการปิดกั้นกลิบไม้เท้าความพยายามความรับผิดชอบถ้ามีไพ่ของความรับผิดชอบเนี่ยชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงโฟกัสถึงเรื่องงานคุณเป็นคนที่เหมือนกับการแข่งขันในเรื่องการงานในช่วงนี้ของคุณก็ด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินได้นะถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกมีคนที่ อาจจะเป็นการที่เรากลับเข้ามาถือหัวใจหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าในหัวใจของเรานะครับมีไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกขวากหนามทุกเส้นทางเดินคุณผ่านพ้นมาหมดแล้วคุณมุ่งสู่เส้นทางและเป้าหมายด้วยตัวของคุณเองหรือมีคนที่อยากเข้ามาร่วมทั้งความหวังอนาคตอยากเดินตามเส้นทางที่คุณกับเขาวางแบบแผนกันไว้ก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่3เหรียญนะมีไพ่ของ1เหรียญสิ่งดีโชคดีมีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันพุธ The Magician คนที่มีความรู้ความสามารถหรือในช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะการเรียนรู้ของคุณเริ่มหาโอกาสใหม่ๆคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวนะคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้คุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่9เหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างความเป็นตัวตนของคุณหน้า The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาพลังงานของไพ่ The Sun คนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยก็ได้นะหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่มีความโดดเด่นมีความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาหรือมีพลังงานไพ่จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน9เหรียญเป็นพลังงานไพ่ความอบอุ่นของคนคนหนึ่ง The Lover ห้วงแห่งความรักมีคนที่เข้ามาพูดคุยในเรื่องความรักมีคนที่เข้ามาบอกรักคุณในช่วงนี้ก็ได้นะการเริ่มต้นที่ดีในตัวของคุณเองนะครับของชาวธาตุดินนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่คนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาจะเข้ามาในความรักในรูปแบบไหนนะ มีพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune นะครับโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรามันเหมือนวันเวลาที่หมุนไปเรื่อยๆทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันมันเหมือนกับการที่มีคนที่อยากใช้วันเวลาร่วมกับคุณอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันอยากทำเพื่อคุณนะมีพลังงานไพ่การอึดอัดความมีกำแพงความไม่สบายใจหรือคนคนนี้อาจเป็นคนที่พูดน้อยก็ได้นะหรือมีความลับการปกปิดหรือมีพลังงานการที่ถ้าเขาได้คุยกับคุณมันเหมือนกับการที่คุณเป็นคนที่คุยแล้วเหมือนสบายใจในตัวของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่7ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ความโอกาสและความฝันหรือการที่มีทางเลือกหรือการที่มีคนที่ เลือกอยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน2เหรียญมีพลังงานไพ่ใน10เหรียญ4เหรียญ The Hangman นะมีพลังงานไพ่ The Temperance The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสมีคนที่แอบสืบแอบส่องคุณมีคนที่แอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเหมือน The Empress คือคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนสำหรับท่านชายอาจจะได้พบเจอ The Empress คนที่เข้ามาดูแลคนที่เข้ามาห่วงใยคนที่เหมือน ได้มาพบเจอกันนะได้มาพูดคุยได้มาทำเพื่อคุณนะเป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบครัวการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับของพลังงานของไพ่ Queen of Wands มีไพ่ของ Judgment นะเป็นพลังงานไพ่เหมือนพรหมลิขิตนะบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาการ move on Queen of Swords มีไพ่พลังงานไพ่ในตอนเนี้ยคุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะหรือมีคนที่เข้มแข็งคนที่พร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณพร้อมที่จะปกป้องกับคุณก็ได้นะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขาได้มา มีการกระทำร่วมกันผลแห่งการกระทำที่คุณกับเขาได้เผชิญด้วยกันก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่รู้ใจคุณด้วยก็ได้นะเป็นคนที่เข้าใจคุณเป็นคนที่ห่วงใยคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังหรือการที่เคยทำให้คุณเสียใจมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมาเป็นอนาคตความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจของคนคนหนึ่งที่คิดถึงคุณมากในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากกลับไปหาคุณก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ความผูกพันอยากมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากแลกถ้วยแห่งความรู้สึกและมีพลังงานไพ่ความมั่นคงมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับคุณในตอนนั้นที่คนคนหนึ่งไม่รักษาคำมั่นคำสัญญาในตอนนี้คำมั่นคำสัญญายังอยู่ในความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณหนักมากเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาเป็นอนาคตความหวังการลงหลักปักฐานกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเป็นคนที่กลับเข้ามาแล้วเป็นคนที่แคร์ในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะมีคนที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบสืบส่องคุณอยู่ว่าคุณทำอะไรอยู่ในตอนนี้มีคนที่กำลังที่จะพิสูจน์ในตัวเขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่านะครับของชาวธาตุดินนะคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองในทุกเส้นทางเดินคุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ชัดเจนกับความรู้สึกฉีดสิ่งที่ชัดเจนกับตัวคุณเองนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตน ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดโอกาสที่ได้มาพบเจอกันมันเหมือนเป็นการที่คุณกับเขาได้เล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตกันเป็นความเข้าใจเป็นความผูกพันเป็นความเอาใจใส่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะหรือการที่เข้ามาเปย์คุณหนักมากก็ได้นะสำหรับบางท่านนะครับมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นมีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีไพ่ของการมองถึงอนาคตความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของ King of Cup มี 4ไม้เท้า 7 ดาบ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานของไพ่การที่มีคนที่แอบทำอะไรลับหลัง หรือมีคนที่กลั่นแกล้งเราอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความอึดอัด ความเจ็บปวดคามาผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำ หรือมีคนเก่าๆคนเดิมๆที่รู้สึกถึงความเจ็บปวด รู้สึกถึงความโหยหา หรือเขาคนนั้นไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขา อาจจะเป็นความลับหรือการไม่เปิดเผย ไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณ คุณเป็นคนที่ดูแลเขาทุกๆอย่าง คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขา ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาไปรักใครสักคนหนึ่ง หรือการที่เขาไปทุ่มเทให้ใครสักคนหนึ่ง แต่ใครคนนั้นก็ไม่เคยเห็นคุณค่า ทำให้เขารู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาไปทุ่มเทเนี่ยมันเหมือนได้กลับมาคือความว่างเปล่า ในวันที่ตื่นรู้ในวันที่คิดได้ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจ ในวันนั้นไม่น่าปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเป็นคนที่มอบใจให้เขาต้องจบกันออกมาก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่9เหรียญการที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะ การปิดกั้นหรือการบล็อกหรือการบล็อกการติดต่อ มีคนที่อยากให้คุณเปิดบล็อกการติดต่อให้เขาได้ทักทายเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่7ถ้วยนะ คุณไม่อยากที่จะเสียใจอีก คุณไม่อยากที่จะผิดหวังอีก คุณไม่อยากที่จะ ทำเพื่อใครแล้วไม่เห็นคุณค่าในวันนั้น แต่ในวันนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้ มีคนที่รู้ค่าในวันที่ห่างไกล รู้ค่าในวันที่ห่างกัน มีคนที่อยากเดินหน้า มีคนที่อยาก take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมา ในตอนนี้นะครับของชาวธาตุดินกันย์ พฤษภมังกรนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ